สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับทำ hair transplant แบบ FUE นะครับ ทั้งหมดก็เลือกแบบ micrograft 118,000 บาทนะครับ ที่ Max Hair อยู่ลาดพร้าวซอย 89 นะครับ ที่นี่คุณหมอทำดีมากแล้วก็ทำแบบไม่จำกัดนะครับ process การทำนี่คือวันเนี้ยนัด7โมง แล้วก็เสร็จเบ็ดเสร็จเสร็จแล้วประมาณบ่ายสองครึ่งก็เสร็จแล้วครับ ช่วงเช้าเนี่ยก็คือจะถอนจากข้างหลัง แล้วก็ไปแช่ในน้ำยารักษาเซลล์ แล้วก็พักกินข้าว เสร็จแล้วช่วงที่ 2 ก็คือช่วงแรกอะนอนคว่ำนะครับ 3 ชั่วโมง เสร็จแล้วพักกินข้าว แล้วคราวนี้นอนหงาย แล้วก็ฉีดยาชา ช่วงฉีดยาชาจะบอกว่าเจ็บมาก มาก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 ถึงมากที่สุด จะบอกได้เลยว่าเจ็บกว่าทำตา เจ็บกว่าทำจมูก เจ็บกว่าทำคาง 10 เท่า โอ้ my god เจ็บมาก เจ็บแบบยอมอะ่ะ โอเค ก็นอนหงายทำก็คือเขาก็จะมาใส่ในส่วนที่เขาวาดไว้นะครับ อันนี้แทนขอคุณหมอบอกว่า ขอหน้าผากแบบหนุ่มกะลา เพราะว่าชอบมากจะเป็นหัวใจตรงกลาง เอาแบบให้หมอดูด้วยนะ หมอบอกได้เลยพี่ เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งวันแรกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอนัดล้างแผล แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง บาย